ไม่ได้ เฮ้ยไอ้น้อยน่ะมาด้วยเลยนะ
มาครับผม
อ๋อ
ขอโอกาสผมขอ
ได้
ผมจะ ถวาย เครื่องสักการะบูชามุทิตาจิตก่อนหมู่คณะ นะ
อ้าว สาธุนะ นี่เอาละสาธุแล้ว
เดี๋ยวโอกาสครับผม วัดเขาใหญ่เจริญธรรมญาณสัมปันโนอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ขอน้อมถวายเช็คหลวงปู่สมเด็จพระสังฆราชจำนวน10 ฉบับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 553,000 บาทครับผมสาธุปู่
สาธุสาธุสาธุ ตั้งเป็นมูลนิธินะ
โอกาสผมของกับผม ภาษาครแล้วก็กับคณะศิษย์แล้วก็มีเช็ค2 ฉบับ
สองฉบับ
ฉบับ1,010,000
1,010,000สาธุโอ้สาธุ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 
แต่สักหน่อยวางเอาไว้
แต่เอาแล้วเอานี่แล้วนะครับนี่แล้วรับแล้วครับแล้วครับรับแล้วครับรับแล้วครับรับสองมือแล้วครับนะครับไม่ได้รับแล้วครับไม่ได้ เอา ดีแล้วนะสาธุ เอาเปิดนิดหน่อย นานนานนานตามธรรมเนียมประเพณีที่ทำกันมาเอา โอ้ เอาอันนี้ด้วยเหรอเนี่ย
ครับผมไอ้นี่เป็นถุงช้อนของแอดทำมาถวาย150 ชุด
อ๋อ ตรงช้อนโอ้โห
แล้วก็บาทนี่ ของกับผมแล้วก็ขาของครูบาตั้มลูกศิษย์หลวงปู่ท่อน
อ๋อนี่ หมดแล้วเนี่ย
แล้วก็มีถุงช้อนด้วยครับผม
เนอะที่ถอยมานะที่เนี่ยจันทครที่ให้มานะ
ครับผม
เฉลี่ยหมูออกไป ใบใหญ่ๆเข้านั่นแหละ
บาทลูกใหญ่เห็นว่าไปทำน้ำมนต์
นี่โอ้ยนี่ลงมาเมื่อไหร่
มาวันนี้เลยครับผมมาเมื่อเช้าครับผม
เหรอ แล้วกลับวันนี้เหมือนกัน
ยังครับผม
อ๋ออย่างนั้น
อันนี้ยาหอมที่สมเด็จใช้
เอาไปหมดเลยส่งทาง
อ๋อ
ยาหอมคุณประสิทธิ์ครับผม
พลประสิทธิ์นี่เอาละ มาเมื่อไหร่นี่ ตรงนี้กันเถอะโอ้ เท่าไหร่แล้วครับเนี่ยปีนี้
ไอ
เอาปีก็ปีเดียวกันสิ ปีขาน ปีเถาะก็ปีเดียวกันนะดิ เดือนอะไรอ่ะ เดือนหก
พฤษภาผม
ฮะ
พฤษภาครับผม
อ้าวแกกับผมปีเดือนหนึ่ง
ครับผม
แกผมแล้วบวชปีไหน
ปี17ครับผม
บวชปี17อ้าวไป งั้นนะเป็นลูกศิษย์ผมแล้วงั้นนะ <laughs> นะ ผมบวชปี92 91มาโอสาธุ นี่วัดไหนวัดไหน วัดไหนวัดไหน
วัดป่าถ้ำแกบครับผม
ทำแกบอยู่
จังหวัดเลยครับผม
อ๋อเมืองเลยเมืองหลมนะฮะ เอาโอสาธุสาธุมาพบสหธรรมิก นะสหชาติ เอาสหชาติเอาละ ไม่เอา เอาสาธุ โอ้ แง่ แล้วเย็นนี้ไป ปากเกร็ดหมดได้ไหมอ่ะ ไปนะ จันก็ไปนะ เมื่อย <laughs> แล้วอ่ะงั้นก็ ให้อาจารย์ใหญ่นำ เขาจะให้ผมไปเหมือนกันผมบอก มันไม่ไหวนะ มันหลายวันติดต่อกันด้วยกัน หลายวันติดต่อกันแล้วเข่าก็ ไม่ดีก็แล้วมันก็ไม่ได้
อยากให้
ฮะ
ได้พักผ่อนเลยครับผม
นั่นน่ะสิ อ๋อ ฮะเอา
ครับเขาใหญ่เรากันนะ
ครับครับนะครับโอ้ยสาธุเอา
สวย
นี่มา โอ้ ไอ้น้อยเหรอเนี่ยเหรอโอ้ ไม่เดียวกัน
กราบก่อนนั่งลงนั่งลง
ลง นั่งโน่นนั่ง เอากราบหนึ่งสองสามเอามาเป้าหัว ถุยน้ำลายใส่ก่อนเดี๋ยวก่อนมานี่ <laughs> มานี่ก่อนเร็ว เร็วเร็ว วางดีบาลงมือดีๆบอลมือสวยๆจะดิ้น เนี่ย
สาธุดิพนมมือ
มันจะไปแล้วมันจะไปแล้วไป <laughs> อ้าว มันดังไปทั่วมันดังไปทั่วโลก <laughs> ไอ้ตัวนี้ <laughs> โอสาธุอ้าวเพื่อนสาธมิก สาชาติ <laughs> ผมขอ อนุโมทนาสาธุการ ที่ท่านทั้งหลายได้มาถวายสักการะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติกันมา คือถวายมุทิตาจิต ตาม ขอได้รับความ ขอบไทยกับผมด้วยจากผมด้วยนะ แล้วก็ยังไงยังไงก็ขอให้ไม่ประมาทนะขอให้หมู่เราได้เห็นหน้าเห็นตากันนานๆหน่อยนะ นานๆหน่อยนะนี่ให้หน้ากันนานๆหน่อยองค์นี้ให้เห็นหน้านานๆหน่อยนะ เพราะว่าอะไรนะนี่อีกองค์หนึ่ง นะ ในองค์นะหลายองค์ให้เห็นหน้านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นี่นะ ท่านอาจารย์ตุธรรมนี่นะ ขอให้อายุยืนมั่นขวัญยืนมีกำลังแข็งแรงจะได้ นำหมู่เรา ให้ได้แข็งแรงขึ้น นะให้แรงขึ้นตอนนี้มันรู้สึก มันลงมันปูเปียกกันไปนิดหนึ่ง นะ ให้แรงขึ้นนี่กำลังอยู่ทางทิศตะวันตกแล้ว นะ อ้าว ทิศตะวันออกใต้ ก็ไปซะแล้วนี่ <laughs> นี่ก็ยังอยู่นะยังอยู่อ้าวยังอยู่ที่เดิมนะ ยังไงก็ขอ นี่ งั้นก็ถ้าไม่มีไปนี่ก็ได้มีหลายไร่ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> นั่น นี่นะหมู่พวกเรายังมีเยอะไม่เป็นไรและขอ ขอบใจและขออนุโมทนาการเกิดด้วยความนะ แล้วก็พบกันใหม่นะ ยังไม่จังนะต้องพบกันอีกนะ